วันที่สองเรามาสรุปเกี่ยวกับการนับเวลาเรียนและการดูปฏิทินการปฏิบัติงานของ Tadika มีความสำคัญครับ เพราะว่ามันต้องเกี่ยวกับการ เบิกจ่ายงบประมาณและก็การวัดผลประมวลผลของ Tadika
เริ่มที่เดือน พฤษภาคมถึงเดือนมีนาคมปีพศ
ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุด
สองพันห้าร้อย
เราต้องมีการนับเวลาเรียนและปฏิทินการปฏิบัติงาน
หกสิบแปดอ่าถูกต้องแต่ว่าเข้าใจ เดี๋ยวจะให้คนที่เสร็จก่อนมีรางวัลให้ด้วยนะรอบนี้นะใครเสร็จก่อนมีรางวัลให้วันนี้เรามีรางวัลหลายชิ้นเลยนะหลายชิ้นเลยนะครับต่อไปศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด Tadika ชื่อของ Tadika เรานะไม่ใช่ชื่อหมู่บ้านชื่อ Tadika อ่าตรงนี้ไหนได้ยังได้ครับอ่าตรงนี้ยังไม่ได้ครับตรงนี้ยังไม่ได้เอาไม่พอไม่พอเดี๋ยวสักครู่ของเขาไม่รอเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอารางวัลถ้าเราไปก่อนไม่ได้เราเราเขาการเปิด Tadika วันปีการศึกษาสองห้าหกเจ็ดนับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ทราบไหมใครทราบยกมือ ใครนะ อ่าไม่ใช่อ่าแต่ว่ายอมยอมตอบอ่าห้าอ่านะครับเอกสารที่ให้ครั้งแรกเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวเราจะมาชี้แจงกันนี่คือหลักสูตรมาเราก็ทำเป็นหลักสูตรของเราเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในกลุ่มของพวกเราเดี๋ยวสุดท้ายเราจะทุกคนมี คิว อาร์ code แล้วก็เข้าไปในกลุ่มเราจะอยู่ในกลุ่มด้วยมีรางวัลให้เราทีนี้คนว่าเป็นทีแค่นะ มีพะบูมี มาพวกไอ้ตัวอยู่เรียนตอนภาษาเดียว ตัวอะไรมาพวกด้วยยังผลของเรา เราต้องเป็นตัวอย่างให้กับรุ่นต่อไปเราเราทำได้ครับพวกเราได้ครับได้ตัวอย่างครับเดี๋ยวเราสักครู่นะเราดีกันให้ทราบว่าพฤหัสแปลว่าอาทิตย์แรกของเราต้องเริ่มที่วันอาทิตย์แต่ถูกต้องครับ